เคยมาดิทำไมไม่เคยมามาถูกไง
เอาละครับตอนนี้ครับเรากำลังเดิน
หายังอ่ะ
ไปถ่ายแล้ว
อุ้ยใช่ไหมผม
วิดีโอนะ
ตอนนี้ครับ
ใช่เหรอ
เรากำลังเดินไป สู่
วังตะ
น้ำตกวัง
วังตะไคร้
ไคร้
ตะไคร้ จะสวยงามแค่ไหนน้ำจะเย็นแค่ไหน
ถึงแล้ว เฮียนนท์ดูดูเฮียนนท์ถือ
ไปดูกัน
เดี๋ยวนอน
อุปกรณ์อุปกรณ์
ดูหน้ามันดิ เราคุณเหนื่อยแล้ว
แล้วหลังแล้วหลัง
พี่พีทพี่นนท์นะ นี่ก็ป่าโบบครับ
เฮ้ย
ตัวนำแกนนำมันเนี่ย
นกยุง
มีนกยุงนะครับ
มีนกยุงเอ้ย
นกยุง
เออถูกแล้วเฮ้ยอยากไปดูใกล้ๆว่ะ
เฮ้ยดูดิเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มันจะกัดปะวะนกยุง
เล่นน้ำก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย แม่งสวยสัตว์สวยเปล่าสวยเปล่า น่ารักอ่ะ ไปต่อครับ
มาให้ผมบ้าง สวัสดีครับผม ชื่อพีทภัคพลนะครับจากห้องสี่ศูนย์เจ็ด LamChang ทีมแก๊ง วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์ไม่ใช่เขาเรียกว่า